สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าวันจันทร์ที่ 30 มกราคมอยู่นะครับผมนี่ก็ ฟาง2ก้อนนะครับ ก็ หญ้าปลูกก็โตไม่ทันนะครับผมซิกแนวเลื้อยกับ หญ้าไนปนกันนะครับ หาได้ก็เช้าหนึ่งก็สาเล้งหนึ่งครับผม หญ้าปลูก ก็โตไม่ทัน หาได้นิดหน่อยครับ ฟางอีก2ก้อนถ้าไม่ผ่านกระบวนการผสมนะครับผม ด้วยเครื่องทีมา หญ้าที่หามาก็ไม่พอสำหรับให้วัวกินนะครับผม สำหรับพื้นที่ขาดแคลนหญ้าอย่างผมนะครับผม เครื่องTMRก็ไม่ได้ใช่ว่าทำให้ผสมให้วัวอ้วนวัว พีอะไรมากมายนะครับผม ก็แค่ไม่ให้วัวได้อด มีหญ้า มีฟางผสมกันให้กินหน่อยถ้าให้กินเฉพาะฟางวัวก็กินไม่หมดหรอกครับฟางก็ไม่สวยปีนี้สำหรับฟางฝนตก ฟางก็ไม่สวยนะครับขึ้นราขึ้นอะไรดำๆกันมากมายแต่จำเป็นต้องเก็บนะครับ ก็จะเอามาทำการผสม นี่นะครับผมกากน้ำตาล ต้นมันสำปะหลังใบมันสำปะหลังสับนะครับ ก็กากน้ำตาล หมักแล้วก็น้ำหมักนะครับผม น้ำหมักก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมี กากน้ำตาล มียีสต์ มีเกลือ มีต้นกล้วยนะครับผมที่เป็นรอยๆนี่คือต้นกล้วยนะครับผมเอามา เป็นส่วนผสมในการทำน้ำหมักนะครับ มีส่วนผสม EM นะครับผมจะใช้2ถังสลับกันนะครับถังนี้หมดก็จะหมักใหม่ ก็จะใช้อีกถังหนึ่ง เครื่องTMRขนาดเล็กนะครับผม หาก หญ้าปลูกก็โตไม่ทันครับจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะครับผมเครื่องTMRสีก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม ไม่ว่าขาดแคลนแต่หญ้านะครับขาดแคลนทั้งทุนทรัพย์ ก็ ขอกล่าวสวัสดีมีสุขทุกท่านครับสำหรับวันจันทร์มกราคม ปี 66งบน้อยหอยน้อยเครื่อง เล็กครับผม ก็ค่อยๆผสมไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับผม เครื่องเล็ก พอยุบลงมาก็ค่อยผสมอีกทีนึงครับผม นี่ครับตัวเล็กก็มาช่วยย่อยต่างหาก ฟางอีกก้อนหนึ่งนะครับรอผสมอยู่ ค่อยๆปั่นครับไปเรื่อยๆครับ ค่อยย่อยลง ก็ค่อยๆเพิ่มเติมมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับผม เห็นวัวชอบกินใบตะไคร้ก็เลยเอา ตะไคร้นะครับมาผสม หอบหนึ่ง เพื่อแต่งกินและอาจจะป้องกันวัวท้องอืดได้ครับก็กินน้ำหมัก สำหรับวัวดอกกล้วยได้ผ่านการฝึกหญ้าปั่นแล้วนะครับผมนี่ครับ ทั้งไก่ทั้งวัวครับ ถ้าไม่กินก็เอากากน้ำตาลผสมขวด โค้กขวดอะไรก็ได้นะครับผมผสมน้ำมาฉีดฉีดให้นะครับผม หรือรำข้าวนะครับ มาโรยโรยหน้านะครับ ให้เขากินอิ่ม ในช่วงฤดูแล้งนี้ไว้ก่อนนะครับผม เขาผ่านการฝึกมาแล้วนะครับวัวผม วัวไทยนะครับวัวไทยบ้านๆ นะครับทั้งไก่ทั้งวัวกินด้วยกันเลยครับผม ไม่กินก็ผอมแน่นอน บอกให้ตรงๆเลยครับฤดูแล้งออกไปข้างนอกก็ไม่มีหญ้าให้กินนะครับ หญ้าที่เกี่ยวมาก็ไม่พอกินหรอกครับหาไม่ได้ ต้องมาผสม ฟางมาผสมต้นมันสำปะหลังสับหรือ กิ่งกระถินสับ เท่าที่หาได้นะครับผม เพราะผม เลี้ยงวัว แม่พันธุ์นะครับผม จะโนทุกอย่างสำหรับยูเรียนะครับผมจะไม่ให้กินเลยนะครับผม เอาแค่ ทรงตัวไม่ให้ผอมมากเกินไปก็พอครับผม ที่หนึ่งนะครับผม ที่หากวัวกินหญ้ากินฟางไม่ดีนะครับผม กากน้ำตาลผสมน้ำ นี่ฮะราดอย่างนี้เลยครับ ราดลงไปเลยครับนี่ครับ หากมีลำก็เอาลำนะครับผม แบบนี้จะประหยัดนะครับผม ดอกกล้วยเน้นสูตรประหยัดนะครับ มุมมุม มุม สูตรประหยัดครับสูตรประหยัด